ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะพบกับ Mommy Tee News เช่นเคยนะคะ เจอกันมีข่าวมาอัปเดตให้ฟังเป็นประจำคลิปนี้นะคะโหเรามาลุ้นกันค่ะจะได้ในช่วงปีใหม่นี้แน่นอนนะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าของขวัญปีใหม่นี้นะคะ นายกนะคะจะมีอะไรให้บ้างนะคะ 21 ธันวาคม 64 นะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีสั่งการให้ทุกกระทรวงจัดของขวัญปีใหม่นะคะ ปี 65 เข้าสู่ที่ประชุมครม.ได้มีมติเห็นชอบหลายกระทรวงแง้มกล่องของขวัญกันไปบ้างแล้ว โดยเฉพาะกระทรวงการคลังอาทิ ฟื้นช็อปดีมีคืนลุ้นคนละครึ่งเฟส 4 แพ็กเกจรถยนต์ EV ลดภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง 90% และเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ต้นปี 65 โดยของขวัญปีใหม่ปี 64 นะคะ คนละครึ่งเติมเงินบัตรคนจน ในด้านของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาอาทิโครงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จัดกิจกรรมไลฟ์โปรลับ 25 โรงแรมลดส่งท้ายปี 80% เชียงใหม่ เชียงราย กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ อาทิโครงการบ้านเช่าสำหรับผู้มีรายได้น้อย บ้านเคหะสุขประชาจำนวน 20,000 หน่วย ค่าเช่าหลังละ 999 บาทถึง 3,500 บาทต่อเดือน ปรับปรุงซ่อมแซมบ้านสำหรับกลุ่มเปราะบางจำนวน 25,000 หลังกระทรวงการคลังกันบ้าง อาทิโครงการคนละครึ่งระยะที่ 2 วงเงิน 3,500 บาท ไม่เกิน 10 ล้านคน โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่ 2 จำนวน 500 บาทต่อคนต่อเดือนเป็นระยะเวลา 3 เดือน โครงการกรมธรรม์ประกันภัยกลุ่มปีใหม่ 10 บาท New Normal Plus คุ้มครองทั้งอุบัติเหตุและโควิด -19 ในคราวเดียว นอกจากนี้นะคะยังมีของขวัญปีใหม่ให้กับผู้กู้ยืมเงินกองทุนเงินให้ผู้กู้ยืมเพื่อการศึกษา หรือกยศนะคะลดเบี้ยปรับอัตราร้อยละ 100 ที่ชำระหนี้ปิดบัญชี ลดเบี้ยปรับลงเหลืออัตราร้อยละ 80 สำหรับผู้กู้ยืมเงินกลุ่มก่อนฟ้องคดีที่มาชำระหนี้ค้างชำระทั้งหมด ลดอัตราการคิดเบี้ยปรับจากเดิมอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปี หรืออัตราร้อยละ 0.5 ต่อปีสำหรับผู้กู้ยืมเงินที่ยังไม่ถูกดำเนินคดีและไม่สามารถชำระหนี้ได้ตามกำหนด เพิ่มอัตราการลดเงินต้นจากเดิมร้อยละ 3 เป็นร้อยละ 5 กรณีชำระหนี้ปิดบัญชีในคราวเดียวนะคะ อันนี้ก็คือด้านฝั่งของกยศ.ต่อมาค่ะในด้านมาตรการของแบงก์รัฐชำระดีมีคืนกันบ้างนะคะ สถาบันการเงินเฉพาะกิจอาทิธนาคารออมสิน จะมอบเงิน 500 บาทให้ลูกค้ารายย่อยใช้บริการสินเชื่อวงเงินไม่เกิน 100,000 บาท ที่มีประวัติชำระดีไม่น้อยกว่า 3 ปี ส่วนธกสนะคะก็จะมีโครงการชำระดีมีคืนโครงการลดภาระหนี้ธอส รับเงิน 1,000 บาทสำหรับผู้มีเงินกู้ไม่เกิน1ล้านบาทนะคะส่วนด้านกระทรวงคมนาคมกันบ้างอาทิกรมเจ้าท่านะคะก็จะมีโครงการเจ้าท่าผ่านล่องเจ้าพระยาสวดมนต์ภาวนาข้ามปีครั้งที่5บริการเรือข้ามฟากฟรีด้วยนะคะ และนอกจากนี้นะคะก็รฟท.นะคะมอบกระเป๋าส่งความสุข 10,000 ใบณสถานีหัวลำโพงบริษัทรถไฟฟ้านะคะแจกสเปรย์แอลกอฮอล์ 1,500 ชิ้นแจกที่รองแก้วน้ำ 1,000 ชิ้นด้วยและนอกจากนี้นะคะยังมีการลดส่งเงินสมทบนายจ้างลูกจ้างนะคะ ที่นะคะ โดยจะลดอัตราเงินสมทบให้กับนายจ้างและผู้ประกันตนเดิมร้อยละ 5เหลือร้อยละ 3ของค่าจ้าง 3 เดือนเพิ่มสิทธิประโยชน์กรณีสงเคราะห์บุตรจาก600 บาทต่อเดือนต่อบุตร1คนเป็นอัตรา800 บาทต่อเดือนต่อบุตร1คนและค่าคลอดบุตรเดิม 13,000 บาทต่อครั้งเป็น 15,000 บาทต่อครั้งด้วยนะคะเอาละค่ะแล้วนอกจากนั้นนะคะยังจะมีรถ 100,000 รถยนต์ 10 ค่ายดังด้วยกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะก็จะมีการจัดงานนะคะสำหรับค่ายรถยนต์ชั้นนำ10 ค่ายให้ส่วนลดเงินสดพิเศษ 100,000 บาทต่อคันค่ายละ 10 คันส่วนลดเครื่องใช้ไฟฟ้า 30-70% นะคะโอ้โหนะคะคือแต่ละกระทรวงนะคะก็จะมีของขวัญปีใหม่ให้เสนอนะคะครม.นะคะเพื่อให้ถึงปีใหม่นี้นะคะจริงๆมันมีค่าอย่างอื่นเยอะมากไม่ว่าจะเป็นค่าทางด่วนนะคะค่าบ้านค่าเคหะอ้าวเดี๋ยวนะคะถ้าเกิดว่าได้ข้อสรุปนะคะอะไรได้ไม่ได้เมื่อเข้าครม.แล้วอย่างไรเดี๋ยว Mommy Teenews จะมาแจ้งข่าวดีให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะคอมเมนต์กันมาด้วยนะคะชอบไม่ชอบอย่างไรนะคะอยากได้โครงการไหนนะคะขอบคุณนะคะข่าวในคลิปนี้นะคะจากเว็บไซต์ www.prachachat.net ค่ะ ค่ะสำหรับท้ายคลิปนี้ที่มีอะไรดีๆมาแนะนำด้วยนะคะช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะแน่นอนการมีรายได้หลายทางย่อมดีกว่าแน่นอนจริงไหมคะช่วงนี้ออนไลน์กำลังมาแต่ถ้าใครนะคะสนใจแต่ไม่รู้ว่านะคะจะขายออนไลน์ยังไงนะคะเพราะการขายออนไลน์มีหลายช่องทางมากๆที่มีคอร์สเรียนพิเศษนะคะซึ่งเป็นของอาจารย์สวยอายุน้อยร้อยล้านอาจารย์ของทีเองนะคะท่านนะคะได้เปิดคอร์สเรียนเพื่อการกุศลเลยนะคะจากราคาปกติ 5,800 บาทเหลือเพียง 98 บาทเท่านั้น หากใครสนใจนะคะสามารถทักทีได้ตาม ID Line นี้เลยนะคะฝากด้วยค่ะเพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ